แก้วสิคขันส้มพักไปทุกคนคายสบายดิพี่น้องมาเก็บพักน้ำสกแก้วเด้อทุกคนเด้อสกแก้วเก็บพักยี่คันสชงดิพักสกแก้วงูเฮาเย็บเมื่มาแต่งมาโธ่ก็งูกินเบิดทุกคนเลมงูกินนื้อ่เด้องูดองเฮาโฮมโซนไวีดีโซนเน้อดองก็นห่านเนื้อแม่เนงะ ยังไงเนาะงูก็เลยเห่างูนี่เงาเหาเนาะมันย่ามได้กินแล้วทุกคนเลยสองลบเลยมูนี้กะย่ามปะสองลบเลยมาดอมแม่ไม่ย่ามปะงูเห็ดกระสูดแกงมุ้งแม่งูเห็ดบ่มันลุกทั้งหูพักทั้งยาอ้อมแม่ลุกปะแกเราเก็บเก็บไปชั้นชมเนาะมากันเด้อมูเพื่อน มูพิกาดขัน like ้าวดิแมงโง่สีหเยบมุนมดตัวน mm ี้เียมุบ้าแมโง่เฮ็ดวพแม่ี่แม่โค้ด้แม่นี่โคได้แม่นี่โคดไอยโคดนี่นี่มาแม่นี่ กาดนันทุกคนอากาดคันสวี๋อากาศลูกอ้ยมีเาละมีกรดกระดับมทสสามเธอสีเธอคันผักอืเธอได้เลยันทรงขนผักกาดผับู

มาทุกคนมาบังมาเต่งสแก้วเลือดต่อทุกคนโง่ดึงกินมาเลือดต่อทุกคนมาเต่งสแก้วกำลังเป็นดอกนะตัวนี้แห้งเต็กบุย่างเลยเงาก็ลุกไปเลยตัวนี้ก็ลุกไปเหมือนเงาเลยนี่ก็เนื้เลือดต่อมันทุกคน เลื้อยตอโง่เฮาเฮ็ดหมดกําลังเป็นมะเป็นดอกนะทุกคนยอดบ่มีเลื้อต่มะหนางูกินหมดเลยมแตงสแกวกําลังมากําลังมยกําลังเยอะงูเฮ็ดเวะหมดดองเฮาโหมตกําลังเป็นมะเป็นดอกทุกคนเอ้ยมะกําลังงามนะควันยอดหายหมดลยังเลืตอะ คนเบิ่งซอสโอเคนะน่ะเด้อตอๆยอดบ่มีมะก็ก้อนก็แล่นจ้เงางูให้ติมาละเลือุ่มนึงนะยังมียอดเด้เลืต้นนี้งูให้เต็มแล้วทุกคนเอ้ยบ่ได้กินซําแต่วงาพอ้ลูกกินทุกคนแกปนมันอยู่เฮือนแหละมันเฮาโหเฮือนเฮือนได้อัดโหนะมันดอเฮาเลยเนาะนึงเลตัวนี้มอยากกินเ้อมเงาทุกคนเอ้ย เก็บผักกันชมผักโบะมันลกเลยนะทุกคนมันรกมดเลยนะผักโบะมันย็บมันลกกินหมดเลยผักโบะหูหอมะหอมะงูเฮดวิทมันมดผักสะแกนทุกคนเอ้ยผักกาดผักกี้นก,ก็ลกก,กินหมดไม่ยั่งเพลยคนไม่อยู่เฮหอะน้องใครโหูปลามือซ่าห้าวกินได้งูบดตีมันทุกคนเอ้ย วอล์ฟเฟิลได้เฮลูกกินเขได้กินแซมงูเฮ็ดเวียกมาแล้วยังเหลือตะโตเนาะต้นมาแตงเป็นดอกอยู่ยังเหลือตะโตเหลือตะโตทุกคนเอีงูเฮ็ดเบี้ยมาแตงสกีนก็ดอกดกไปงูกินมาละยังพักก็ยังมุนมาเนาะกบพักถึกหนุนน้อกมุญนัดกับโบก็เย็บพอกินจะซื้อเขาได้ปะ เหยียบมุนไปเลยลุกกินเลยอากาศก็ลุกลุกเลยทุกคนมอางอากาศสเกลอะสเกลดึงลุกอะโอ้โหเด๋อแต่ไม่ทำการนั้นทุกคนเนาะจะได้สเกลสิคันเก็บได้หลายเต๋อสเกลสิคันชูบึงคันทรงพัก ว้กินหมูเห็ดวิพักสกแก้วหมดเลยทุกคนเออหัหนใจย,ยุบเลยเอาตั้งไว้แล้วสิได้เห็นผลได้กินได้อยู่เลยผลสุดท้ายพ่ได้ตามฝังใจพังทลายเลย สีจแห้งนะพี่น้องเอ้ยมาเตะมึงสแก้วนี่ยังจะมาโทมาโทนยังยังเขียวุยอยู่สแก้วมามีทนือมดมาโทมันเห็ดเลยงนะมองเฮาทุกคนเอ้ยนมาโทนยังอยูุ่กคนมดมเตะนี่แหลสิได้แห้งนะละกะโตบ่มียอดถ้ามาก็ยังมก็ยกิเลยบ่โลบโลบโลบงนะ คนเอ้ยน่ะยอดพนมีมีแล้วมาพับเป็นยู่โอ้ยหายเลยเเจองูเฮดเวทคนออเคอเอ,เอ,เอเผมมันงามได้กินเลยครับบต่างกับคนเห่าแล้วเนาะได้อยู่ได้กินอมีสายมาังกรมเจ้ามาลำอย่างนี้นะอันนี้คือกันละสองสามเธอมาลำแล้วทุกคนเลยมันยั่งอยู่เด้มันมาเจ้ามาลำกินเนะ ได่แต่งโหใหม่ได้โบรบตรโหใหม่ทุกคนะมันดอง้าราบันเบยาห์โห่ำนี้นะเก่งค่ะเก่งงูก่ะชูงทานี้ก็ดองเฮาเลยมีเยชอพิลูอดองปุ้นโอโรไหลก่ะมามีทันแห้งมดไม่ย่างเพลเลยเมดแต่มาแต่งกระพกโบูข้างนึงมาโทษเลยย่างย่างมาท่านทุกคนเลยซันก็มดคือกันเท่านั้น งูพยศนี่เนาะเก่งฮะเก่งดองปืนเลยสํานี้นะเก่งบ่มียานเลยงูเก่งขนาดเก่งบ่อืมงูเก่งอีดองนมากินดเลยมาเงว่าสิได้กินแล้วมสลนอยู่เนาะงเเวเริ่มมากะแลนมเลอพี่เลอเลอแต่ักกลับมาโท มนะาหั่นพักก่อนนะคังนักน้ำน่งสงน้ำมา,มาตัดห่าหนออกตัดห่ันออกตัดห่าหนาาเอาเลยมาผ้าหูมันแบบสิงูลกพักนชะาวแก้วก็ลังยึดตินหูงูลกแล้วก็งูกินกะเตงชาวแก้ว ชุมงูเลากับมาขันซมแล้วก็ซอยันตื่นเลยนะกคนมันขันก็ได้น้อยเดียวนาะมันโยกตรงนเอาปากโดนทุกคนเือคือมันนั้นือมันน้อยลงมันจะมัน่ยวนะซอยก ก็ใก่เนี่กคน่อมเฮาสีเอาแงโหหักแล้วดนงูเฮานะแขแล้วแล้อมแล้วละอมแลยวก็จะี่อยู่มันเลวอะงูมันแซงนะทุกคนเ้ยเดีย่เชิบเเ ห้าอะไรขันสมพักเนี่ยเดได้กินน้ำสมควรอยู่ในพัก นเงา ตอมนมาโทรศัพท์ไก่เนาะเออเป็นอันนี้ก็เป็นไก่อันนี้พระยอ,อลรีตอนมาโทรศัพท์พี่น้องเอ,อ้ยไก่กระต่ายไก่ Все, все, все. năm xưa năm xưa nó học, năm xưa cử cả nơi mình, thầy cô, thầy cử, khẩy bị đây, mắc cứ thế, mình โทรศัพท์ทุกคนเอ้ยไก่ามาตอดมันว่เข้าตีดผมมันยังขาวๆอันนี้นะเนาะพี่เล็กกุ๊กไก่ตอให้โทรศัพท์ทำมาคันกันเลยทุกคนช๊ะช๊ะมาคันเรียนน้ำ

เชือกไนะก่เนี่ยเกลวเอนเกลว่นอนทุกคนเอ้ยมันจะตอดโทรศัพท์สแก้วเชือ้โทรศัพท์แห่งเสริมแห่งอันตอดไก่ก็ได้ตอดโทรศัพท์นี่ปุ๊ก เกียวเกียวมาต่อโทรศัพท์นตปนเลยถึงนตอ่เวะนวดนีทุกคนเลยสามน้ได้ใส่เกลือจัน้อยยังมันเค็มเปนนัวใส่หลนัวหลยใส่เป็นนัวใส่หลยก็นัวหลโอ้ยที่ปุ่น ตุบกับแกวคือทางด้กินปุ๋นอีมากเลยวันนี้ข้าวกับสไลด์หรอเสอร์ข้าวนิดน้อยทุกคนแต่ข้าวสกัดแกวบอสเซอร์บอสเซอร์ก็ได้ที่กันทุกคนข้าวบอสเซอร์น่ะการทำเสอร์ข้าวมันจะเป็นไว้ทุกคนทาบอสเซอร์ข้าวก็บบ๊วยขึ้นสองขึ้นป็นงบอสเซอร์ก็ได้ข้าวเสอร์ก็ได้อนนี้นะครับพยายามพยายามนะคะว่เนื้อเทาหนทุกคนเป็นการสัมเ็จเสร็จสิ้นเลย ส้มพักสับเกแลแล้วทุกคนนี่ทุกคนแล้วล่ะส้มผักหน้าตาเป็นนี้แล้วนะทุกคนแล้วแล้วนนแล้วพัส้มผักเขาผักเขาก็สัมฤทธิ์จริน ฝากคนไลค์กดแชร์กดติดตามสาวแก้วเพื่อเป็นกำลังใจเหุคลิปต่อไปเด้อทุกคนขอขอบใจ